สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำไส้มาการองมาฝากกันค่ะ วันนี้เป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ ในส่วนของไส้อื่นๆ แล้วก็มาการองแบบต่างๆนะคะ สามารถดูได้ที่อัลบั้มนะคะ หรือว่า playlist
นี้จะเป็นไส้ช็อกโกแลตค่ะ ก็จะใช้ช็อกโกแลตเท่ากับจำนวนของวิปปิ้งครีมนะคะ วันนี้ก็จะใช้ที่ เจ็ดสิบห้า กรัมเท่ากัน แล้วก็นำมาผสมกันค่ะ นำตัววิปปิ้งครีมนะคะ เข้าไมโครเวฟที่ หนึ่ง นาทีค่ะ แล้วก็นำช็อกโกแลตที่เราสับไว้แล้วเนี่ย หรือบางคนใช้เป็นช็อกโกแลตที่เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็นำมาผสมให้เข้ากัน ตัวช็อกโกแลตเขาก็ละลายค่ะ นี่นะคะ พอตัวช็อกโกแลตเรียบเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะปิดแรปไว้ แล้วก็พักทิ้งไว้จนกระทั่งเขาเซตตัว อย่าให้แข็งจนเกินไปนะคะ เพราะเวลาบีบก็จะบีบยากค่ะ แค่ให้เขาพอเซตตัวค่ะ แล้วก็ค่อยนำมาบีบ นี่นะคะ ตัวไส้ช็อกโกแลตของเราก็เริ่มเซตตัวแล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำมาใส่ถุงบีบนะคะ แล้วก็มาบีบไส้กันเลย นี่ตัวช็อกโกแลตก็จะเริ่มแข็งตัวนิดนึงนะคะ เขาก็จะบีบยากออกมานิดนึงค่ะ เราก็จะได้มาการองที่มีความหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ